คนจับผิดภาพอัลตราซาวด์ในเฟซบุ๊กซาร่า คล้ายรูปในข่าวเซเลน่า โกเมซ ยังคงเป็นประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่องสำหรับดราม่าระหว่างนักร้องนักแสดงหนุ่มไมค์ พิรัชต์และนางแบบนักแสดงสาวซาร่า คาซิงกินีที่ล่าสุดมีคลิปโต้เถียงกันดุเดือดระหว่างหนุ่มไมค์และสาวซาร่าและในบทสนทนาดังกล่าวไมค์พูดว่านี่คิดว่า I ไม่รู้เรื่องอัลตราซาวด์ปลอมอันนั้นที่ไปก๊อปปี้มาจาก Google แล้วทำ Photoshop งั้นหรอและซาร่าตอบกลับว่า you I ท้องแม็กซ์เวล you จะบ้าเปล่าเนี่ยล่าสุดเพจดังบันเทิงหน้าตุ๊ดโพสต์ภาพอัลตราซาวด์ใน Facebook ของซาร่าและเปรียบเทียบกับภาพอัลตราซาวด์ที่เคยปรากฏในข่าวลือเซเลน่า โกเมซนักร้องสาวชื่อดังระดับโลกตั้งท้องลูกแฝดแต่หลังจากนั้นก็มีการเปิดเผยว่าเรื่องข่าวลือเซเลน่าท้องนั้นเป็นเรื่องหลอกลวงของเว็บไซต์แห่งหนึ่งที่กุข่าวขึ้นมาและภาพอัลตราซาวด์เป็นของปลอมเมื่อดูจากรายละเอียดของภาพนั้นแทบจะเหมือนกันแบบเป๊ะๆตั้งแต่วันที่ตรวจรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆที่อยู่ในภาพดังกล่าวเพียงแต่เปลี่ยนชื่อจากโกเมซเป็นซาร่าเท่านั้นซึ่งในปัจจุบันซาร่าได้ลบภาพดังกล่าวออกไปแล้วแต่ทั้งนี้เรื่องจริงจะเป็นอย่างไรนั้นก็คงต้องรอฟังคำตอบจากสาวซาร่าดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ